ตอบคำถามมาให้ถูกนะนักเรียน
แมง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 
โอ้โห สอนจนระฆังดังเลยนะครับคุณครู สอนเท่าไหร่ผมก็ยังโง่อยู่เหมือนเดิม ไม่รู้จะสอนไปทำไม
งั้นเลิกเรียนได้
ฮ่า เห็นบันไดแล้วได้ลูด มันช่างฟินตูดสิ้นดี
เด็กชายอ้วนชอบลูดราวบันได ซึ่งเสี่ยงต่อเสี้ยนตำหำ ไอ้ลูกคนนี้นี่
อ้วนเว้ยอ้วน ไปหาของกระป๋อมกันเถอะ
บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าลูดราวบันได ปะโธ่
เอาล่ะ ที่พ่อแม่นำมาปล่อยวัด เอ้ย ไม่ใช่ ช่วงปิดเทอม ที่พ่อแม่นำมาบวชภาคฤดูร้อนกับหลวงตา เพื่อที่จะให้พวกเราเป็นคนดี ดีกว่าไปเล่นซนข้างนอก จงตั้งใจศึกษาพระธรรมวินัยให้ดี อย่าพากันแอบกินข้าวแลงล่ะ แยกย้ายไปพักผ่อนได้ตามอัธยาศัย
ฮ่า บันไดพญานาคสวยใสไร้เสี้ยน สายลูดอย่างเราจะพลาดได้ไง
ไม่ได้นะเณรอ้วน เราบวชเป็นเณรแล้ว เดี๋ยวอาบัติ
ไม่เป็นไรหรอกนะ เณรถือศีลน้อยคงไม่อาบัติ โจวด ปี๊ด เอือ ไข่นกกระทาแตกแล้ว
โอเคครับ โอเค วันนี้น่าจะเสร็จ ผมปั้นเก็บกับที่ล้างได้ครึ่งตัวแล้ว เหลืออีกครึ่งตัว วันนี้น่าจะเสร็จครับเถ้าแก่ ครับ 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 ครับ